ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อขอโชคลาภนะครับ กับเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็จะได้มาสักการะกราบไหว้นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วก็บ่เข้านะครับท่านผู้ชม คือมาเว้นงวดที่แล้วไม่เข้า เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อขอนำปู่นะครับ แต่ว่ากับไปเที่ยวต่างประเทศอยู่นะครับ ถึงบ่ได้กินตำไทย แต่ว่าก็ได้กินตำลาวอยู่นะครับ มาหาปู่ขุนหาญช่วงตอนกลางวันนะครับ ที่มาหยิบเลขปิงปองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้นะครับ ไปสักการะกราบไหว้นำกันเนาะครับท่านผู้ชม เพื่อไปขอโชคนะครับ เลขเด็ดนำปู่ขุนหาญ วันนี้มานำกันสองช่องนะครับ เดี๋ยวไปพ้อป้าต๋อย เดี๋ยวเข้าไปด้านในนำกัน โอเคนะครับ คือบรรยากาศหน้าศาลปู่ท่านนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่นถมดินได้หลายแล้วนะครับท่านผู้ชม ถมดิน แต่ก่อนนี่หม่องนี้เป็นไฮ่นานะครับ เป็นพื้นที่นา เพิ่นก็ได้เอาดินจากโน่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของชาวบ้านโนนขามนะครับ เป็นพื้นที่สาธารณะในพื้นที่ของปู่ขุนหาญนะครับ เพิ่นก็ได้ไปขุดเอาดินนะครับ ตรงนั้นล่ะ ตรงนั้นก็ได้เป็นบ่อนะครับ ขุดเป็นบ่อนะครับ ไว้กักเก็บน้ำ แล้วก็ได้เอาดินขึ้นมาใส่นะครับ บริเวณข้างศาลปู่นะครับท่านผู้ชม จนตรงนี้ก็เต็มแล้ว สระหน่วยพู้นอยู่สุดๆ ตรงทางเลี้ยวเข้ามาน่ะก็ใส่เต็มแล้วนะครับ นี่ครับ ผมมากระบะคู่ใจนะครับ 5153 ครับ มาก็มาพ้อยายสองยายนะครับ กำลัง ครับ สวัสดีครับคุณยายครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาย จ้า ครับ หว่านข้าวหว่านน้ำไปเนาะครับ มาอยู่นำปู่นี่
ยังบ่ได้แล้วพุ่นล่ะ
ครับผม
น้ำมันสูง
ครับ ก็ยังบ่ทันได้หว่านข้าวปานใดนะครับ ครับ
ได้ยินข่าวว่าบ่แม่นใกล้ฮอดมื้อแล้วบ่
มื้องานเนาะ
วันที่ 30 เดือนเมษาพอดีบ่ยาย
อ๋อ วันที่ 30 เดือนเมษานะครับ จะเป็นเขาเรียกว่ามื้อจัดงานนะครับ ถวยปู่นะครับ ปู่ขุนหาญ
โอ้ย บั้งไฟหลายเลย มาเล่นบั้งไฟผู้ใดก็มาหลาย ทั้งในคุ้มก็สิมา พวกพี่น้องในคุ้ม
ครับ
หลาย บั้งไฟเป็นนี่สิหลาย ตัวเขาหาก็จ้างคนจับบั้งไฟอยู่
ครับ FC ทางบ้านนะครับ ถ้าอยากมาสักการะกราบไหว้ปู่ก็มาร่วมงานได้นะครับ วันที่ 30 เมษายนนะครับ
มันมีตัวนี้แหละ แล้วมันงานกัน เก็บเงินกันไว้แล้วแม่ว่าสิจ้างลุงศักดิ์กันราศีนี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
มันเพิ่นเลยว่ามีตัวนี้แล้ว มันสิงานกัน ตัวนี้ก็ดังแฮงค่อยแฮง
เออ ครับ ก็เลยได้
ดังอึ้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 งค่อยแฮง
ได้ดนตรีสดเป็นรถแห่เนาะครับเนาะ จ้า มื้อนั้นมันสิมาฉลองให้กับปู่ขุนหาญ
หนุ่มหลักเศร้านั่นล่ะ เจริญล่ะ
ครับ อยู่บ้านโพนดวนเนาะ
จ้า
อ๋อ ครับ ดนตรีสดเป็นรถแห่จากบ้านโพนดวน บ้านก็บ่ไกลจากบ้านโนนขามปานใดเนาะครับ
เอามาซอยเพิ่นมาเรียนอยู่ตัวแล้วมา
อ๋อ ครับ
มาเล่นให้บักของข่อย 2 ปีแล้วตัว
ครับ
ปีกายนี่คือกันนี่มาปีนี้ก็ปีนี้
ครับ
40,000 แล้ว เพิ่นเอา 40,000 ฮอดค่ำมับนั่นน่ะ
อ๋อ
คือเราบ่มีคนเต้นแล้วมันใหญ่หลายอะ
เพิ่นก็เล่นให้เต็มที่เลยเนาะ
มันละต่อกันแล้ว มันบ่อยากเซากันแล้วบัดนี้
ครับ นะครับ
ว่าติดลม มันได้ม่วนแล้วก็ติดลม
ปีก่อนข่อยก็เบิดตั้งว่า 5-6 หมื่นพุ่น มัน
ครับ
70,000 พุ่น
ครับ
เที่ยวสื่อเที่ยวนั่นอันนี้แถมนักร้อง
นี่แหละครับ คือความศรัทธาเนาะครับ ที่เพิ่นได้เอา
เอาไอ้เก๋มาเก๋นี่
เอาดนตรีมาเฉลิมฉลองมา
ค่ะ บั้งไฟเพิ่นได้เฮ็ด
ให้กับปู่ขุนหาญได้เพิ่นได้ม่วน แล้วก็ชาวบ้านก็ได้มาม่วนมารื่นเริงสนุกสนานนำกันนะครับ
เป็นแสนสองแสนพุ่นล่ะ
ครับ กว้างขวางดีครับอยู่นี่
มาเล่นบั้งไฟเด้อว่าซั่น
ที่ท่านใดสิเดินทางมา
เอาไฟมาเล่น
จังคอยมาสักการะกราบไหว้นะครับ วันที่ 30 เมษายนนะครับ
30 เมษายน พ.ศ. 2568
ครับ ไป ก็จะได้เข้าไปด้านในนะครับ ไปสักการะกราบไหว้ปู่ แล้วก็ขอโชคเลขเด็ดนำเพิ่นนำเนาะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเข้าไปไหว้นำกันนะครับ ไหว้ปู่นำกัน ครับผม โอ้ แสดงว่าเพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศดูนะครับ ทั้งฮานอย ทั้งลาว ทั้งอะไรเนี่ยนะครับ อ้าว มื้อนี้ก็ขอให้ปังๆ เด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ เอฟซีทางบ้านที่กำลังติดตาม ขอเพิ่งบุญบารมีปู่ขุนหาญ ครับ ให้เพิ่นเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยกันสุผู้สุคน เพิ่นก็ได้มีเงินมีทองมาซอยบูรณะสร้าง ให้ซอยถมดินเทคอนกรีตสร้างศาลปู่ให้ยิ่งใหญ่ให้เจริญงดงาม สมกับปู่เป็นผู้มีความเมตตาและศักดิ์สิทธิ์ สาธุ สาธุ ไป ท่านผู้ชมเดี๋ยวเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ด้วยกันนะครับ โอเคครับ ครับ สวัสดี FC อีกรอบนะครับท่านผู้ชม ครับ วันนี้ก็นะครับ ได้นำกล้วยมาถวายนะครับ เพื่อมาสักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญ ปู่ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม กะวันนี้นะครับ เป็นงวดของวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 นะครับ ก็เมื่อกี้คุยกับยายนะครับ เห็นยายบอกว่าวันที่ 30 เดือนเมษายน พ.ศ. 2568 นี้ ตรงศาลนี้ก็จะมีงานบุญนะครับ เป็นงานประจำปี งานบวงสรวงถวย เอาบั้งไฟมาจูดถวยปู่ขุนหาญนะครับ ก็สิมีรถแห่ รถดนตรีสดนะครับ มาเฉลิมฉลองให้ปู่ วันที่ 30 เมษายนนะครับ เอฟซีท่านใดอยากมาร่วมงานเพิ่น อยากมาสนุกสนานนะครับ อยากมาสักการะกราบไหว้ มาเซ่นไหว้ปู่ อยากมาเยี่ยมยาม มาเบิ่งงาน มานำบั้งไฟมาจุดถวายปู่ก็เชิญนะครับ วันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานประจำปี เป็นงานที่เพิ่นบวงสรวงนะครับ ให้กับปู่ขุนหาญ
มาขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 ขอให้ปู่หยิบให้เลขท้ายสามตัวตรงๆ เด้อ ปู่ ของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เด้อปู่เด้อ สามตัวตรงๆ เด้อ
วันนี้อากาศก็ร่มเย็นสบายดีนะครับ อยู่บริเวณรอบๆ ศาลปู่ แต่ว่าฮอดเที่ยงๆ ช่วงบ่ายๆ มา อากาศก็ร้อนอยู่เด้ครับ ร้อนอบอ้าว นะป้าต่อยอธิษฐานจุดธูป เดี๋ยวปักไว้ตรงต้นบวกกระถางด้านซ้ายมือแล้วนะครับ อธิษฐานกราบไหว้ปู่ไปด้วยกันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 สาธุเด้อ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้ลูกหลาน มาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ขุนหาญผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ปู่ขุนหาญผู้มีตบะที่มีบุญบารมี มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่ขุนหาญ ลูกหลานก็มาหาแนวทาง มาขอโชค หาเลขเด็ด ขอโชคลาภให้ปังๆ เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปต้อนเอฟซีทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ทางช่องลูกหลานอยู่ในขณะนี้ ให้เพิ่นได้ปังๆ ร่ำรวย ถืกสามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เพื่อเพิ่นสิได้มีเงินมีทองมาซอยบูรณะสร้างศาลปู่ขุนหาญให้เจริญรุ่งเรือง ได้ถมดินเทคอนกรีต ได้ซอยบูรณะสิ่งต่างๆ ในสถานที่บริเวณของศาลปู่ขุนหาญ มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็จั่งมาขอโชคขอลาภนำปู่ให้ได้สามโตตรงๆ ปังๆ เด้อปู่เอ้ย สาธุ สาธุ
ขอเลขเด็ด ขอสามตัวตรงๆ
สาธุ
นี่ก็บ่ล้วงไข่ดอก เขย่าเซียมซีเนาะ ก็จุดเลขธูปนะคะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้ลูกหลานป้าต้อย Channel มาวิน Channel ตั้งใจมาหาปู่ มาขอเลขเด็ดนำปู่ ขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 2 เมษายน พ.ศ. เฮ้ย เว้าผิด
2 พฤษภา
2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ขอให้ปู่หยิบออกมาให้สามโตตรงๆ เลยเด้อปู่เด้อ สา
สาธุ เซียมซีออกมาแล้วครับ หมายแรก หมายเลข 5 นะครับ หมายเลข 5 ครับ
ที่สองนะปู่เด้อ
ไม้ที่สองครับ หมายเลข 7 ครับ
57
57 นะครับ สาธุ ไม้ที่ 3 ครับ หมายเลข 7 577 นะครับ
577
แม่น
577 หรือว่า 517 7 กับ
สาธุ
1 กับพี่น้องกัน
เด้อ ผู้ขุนหาญทั้งน้องกุมาร นะครับ ก็ขอโชคขอลาภนำปู่เพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นก็ให้แล้วนะครับ เลขเซียมซี 577 นะครับ
จิ้งจกทัก
แต่ว่ายายต่อย ที่เฮามาขอนี่ มักสิไปเที่ยวต่างประเทศ เพิ่นมักสิกินตำลาวเด้ เห็นบ่ทุกครั้งที่มา ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
แล้วแต่เอฟซีสิจัดไปเนาะค่ะ
นะครับ
เออ แล้วแต่สิจัด
ก็ นะครับ เพราะว่าผมสังเกตเบิ่งที่ผมมากับป้าต่อย เพิ่นมักไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ แล้วแต่เอฟซีสิจัดไปนะคะ แต่ว่ามื้อนี้แดดอยู่ แต่ว่าก็มีลมเนาะ
แม่น มีลมปลายๆ เห็นบ่งวดที่แล้วที่เฮามา ที่มีลมหัวกุด
ลมหัวกุด
เพราะว่ามาช่วงมาแรกๆ
ลมอิหยังเกาะ
ลมหัวกุด มาแรกๆ เป็นอากาศที่ว่าบ่มีลมมีหยัง มันเป็นเงียบๆ พอกำลังสิย่างเข้าศาลเท่านั้น จะว่าลมอีบ่เลิกถือเท่ามาแต่ไส ไงง่องนั่น เลยไปเข้าต่างประเทศ ไปเที่ยวทางต่างประเทศ ก็ถือว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่นะครับ ถึงว่าเพิ่นบ่ได้มาไทย แต่ว่าก็ยังไปต่างประเทศ ก็ถือว่าถือว่าให้โชคอยู่นะครับ
แต่ว่าช่วงนี้ เอฟซีเพิ่นมาขอหลายเด้ คันต่างประเทศ
แม่นหลาย เพราะว่านี่ยายเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเอฟซีที่มาหาปู่นะครับ เพิ่นมาขอตำลาวตำไทยนำปู่ ไปเที่ยวต่างประเทศ แม่นครับ ได้หลายท่านหลายคนนะครับ ได้โชคได้ลาภนะครับ แน่ๆ นะครับ วันนี้มาลุ้นไปนำกันนะครับ
แม่นค่ะ 577 ว่าติ 577 หรือว่า 517 นะคะ เลขเซียมซีแล้วระวัง แล้วรอเลขธูป เลขธูป เฮ้ย เลขธูปใหม่ได้ตัวหนึ่งล่ะ
น้องกุมาร
เพิ่นมีรถ
น้องกุมารก็ได้ของเล่นนะครับ เอฟซีก็ได้ซื้อของมาถวาย เป็นรถ เป็นนี่ เป็นของเล่นนะครับ หลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูป แล้วก็ดูบริเวณรอบๆ ศาลนะครับท่านผู้ชม เลขธูปใหม่ใกล้สิเบิดแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันครับ โอเคครับ มากลางคืนนี่หลอนตลอดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นงัวเป็นควายเป็นไก่นะครับท่านผู้ชม คล้ายๆกับมันมีชีวิตมาตอนกลางคืน นี่คือไก่ที่พี่น้องเพิ่นได้นำมาถวายนะครับ ถวายกับปู่ขุนหาญ เป็นไก่เป็นม้านะครับ นี่คือบริวารของปู่ท่านนะครับ ก็ด้านหลังศาลนะครับ มีฮังแตนเสียดอยู่หั่น แต่ว่าผมบ่มีแม่อยู่แล้วครับ แม่แตนบ่มีแล้ว มีแต่ฮังเป่าฮังฮ้างนะครับ ท่านผู้ชมดูรอบๆ ศาลนะครับ ผ้าขาวม้าก็มีผู้มีศรัทธานะครับ มาถวายปู่หลายเลยนะครับ บ้านเลขที่ปู่นะครับ 682 อยู่ด้านซ้ายมือ อีกหนึ่งก็คือ 812 นะครับ
เลขธูป 58
นี่นะครับ เป็นของเล่นของน้องกุมารนะครับ เป็นรถฟอร์มูล่าวัน ปืน M16 ก็มีนะครับ ให้น้องกุมาร
ขอปู่ได้ 58
หืม
58
เลข 58
เออ ขอสามตัว สองตัว
ที่เลขธูป เดี๋ยวดูเลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม
ตามนั้นนะคะท่านผู้ชม
อ๋อ นี่ธูปเฮามา
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เฮามาเองกันบ่เจ๊ต่อยนี่
บ่ มาขอนำปู่ มีทั้งสามตัวสองตัวรวมกันแล้วแต่ปู่เพิ่นสิหยิบให้ตัวใด
อันนี้เพิ่นคือมาออก
ตามนั้นนะคะ
ไห้นำก้นจังซี่เนาะ
เออ ไห้นำก้น
58
บ่แม่นสิไปเที่ยวต่างประเทศบ่
แต่ว่าก็บ่แน่เด้ เห็นว่า 36 63 มันยังออก
อีหยังก็เกิด
เกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขนะคะ
ออกไปแล้ว 85 58 อาจจะมาก็ได้เด้ครับ บ่แน่นอนนะครับท่านผู้ชม นะครับ เลขธูปที่ป้าต๋อยอธิษฐานขอได้ก็คือ 58 นะครับ ในเลขสองตัว น่าจะสองตัวนะครับ เพราะว่าแต่ว่าธูปกับไหม้บ่ทันเบิด แต่ว่าก็น่าสิเป็นสองตัวแล้วครับ
ขอโทษขออภัยเด้อ จามปิดจามแตกเลย ปู่เพิ่นก็ให้แล้วนะคะ กับการมาขอโชคลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ เลขเซียมซีที่ป้าต๋อยเขย่าก็ได้ 577 หรือว่า 517 นะคะ เหมือนกับ 7 ที่แล้วกัน เลขธูปเป็น 58 ท่านผู้ชม แต่ว่าเลขห้าตัว
58 จริงๆ นะครับท่านผู้ชม ได้สองตัว เพราะว่าเลขธูปเพิ่นสิมีทั้งสามตัวทั้งสองตัวมาคลุกเข้ากันอยู่ในนี้ แล้วแต่ที่หยิบได้ตัวใดเนาะครับ นี่เพิ่นให้สองตัวนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ตามนั้นนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม 58 นะครับ สำหรับงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 กับการมาขอโชคลาภกับเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ ดูบรรยากาศข้างนอกก็ยังเป็นขมุนขมัวอยู่นะครับท่านผู้ชม สิแดดกับบ่แดด สิครึ้ม เป็นมัวๆ เนาะยาย นะครับ ยายก็เพิ่นมาอยู่ศาลเนาะ เฝ้าศาลอยู่นี่นะครับ ยาย นี่นะครับ เฒ่าผู้แก่บ้านโนนขามนี่แหละครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะได้กลับลาเจ้าพ่อปู่ขุนหาญไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ลา FC ทางบ้านไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ขอให้ FC ทางบ้านนะครับ โชคดีเฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ สำหรับท่านที่ติดตามรับชมทางช่องมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel และทีมงานนะครับ มีแต่โชคดีร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับเด้อ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต๋อย Channel แล้วก็ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ค Channel พ่อทองแหล่คนเดิมเลยครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ สวัสดีครับ